ก็เนาะไม่มีอะไรทำอะ มาเล่นโหมด hard รออัปเดตใหม่แล้วกันนะ เดี๋ยวอัปเดตแล้ว ผมก็เลยมาเล่น hard ฟาร์มเงินไว้ก่อนแล้วกัน หวังว่าอัปเดตไปแล้ว น้ำยาที่ผมใช้ไป2อันจะไม่หายไปนะ GM เอ้ย แอดมิน มันก็เรียกได้ปะ หลังจากที่ผมลงคลิป Free Fire เก็บ ปิดตาเก็บอะไร ใช่ ผมยอมแล้วว่าผมก๊อปเว้ย แต่ว่าผมแค่แบบ อย่างน้อยผมก็หลีกเลี่ยงแล้วกันนะ ไม่ให้ชื่อมันเหมือนนะ ผมก็บอกไปแล้วว่าผมได้แรงบันดาลใจเฉยๆ ไม่ได้ก๊อป เอ้ย มันก็ก๊อปนี่หว่า เอาเถอะ ถ้าพี่พศมาเห็นคลิปนั้นผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ที่ไปก๊อปพี่ แน่นอนว่ายังเล่น Free Fire อยู่ แต่วันนี้เห็นว่า Tower Defense จะอัปเดต ผมก็เลยมารอ มาเล่นรออัปเดต ไม่รู้จะมีตัวอะไรมาบ้าง เขาบอกว่าจะมี mythic ตัวใหม่มาใช่ไหม ผมก็เลยมาฟาร์มเงิน น่าจะได้แค่2ตาแหละ เงา ต่อรอบดีไหม อ่ะ กดผิด เรียบร้อย ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ กลับหัวอีก ทำเพื่ออะไรอ่ะ กลับมาเหมือนเดิม โอเค แหลกมาก ขนาดอยู่คนเดียว เก็บครบหมดแล้วใช่ไหม โอเคนะทุกคน มาเก็บของดีกว่า ของฟรี เก็บเลย โอเค Living in next update และสิ่งที่ผมทำ เก็บจะครบ100อยู่แล้วแท้ๆ สรุปเอาไปแลกน้ำยาหมด มันคงไม่ทันแล้วแหละ ผมก็เลยแลกน้ำยาเก็บไว้ มันจะไปแล้ว ลาก่อนเด้อ โอเค เราไปเล่นกันต่อเลย เพราะเกมนี้มันอัปเดต หรือว่าเราจะรออัปเดตดี อัปเดต อีก อีก 10 ชั่วโมง โอเค ไปเล่นต่อกันเถอะนะครับ ไปดีกว่า ลองเปลี่ยนบรรยากาศมั่งดีกว่า ไปเล่น Desert ดีกว่า ไม่เอาเบื่อแล้ว Toilet Lab แล้วกัน จะรอดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรอะเมื่อกี้ผม auto skip อะชิวๆอะ ง่ายๆคือรีบเก็บเงินนั่นแหละ เอาไว้สักประมาณ10,000ก็พอมั้ง10,000ก็พอแต่มันจะถึงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นทั้งหมด20รอบ เหนื่อยใจว่ะ ทำไมเล่นนานจังวะโคตรเหนื่อยอะ รู้ไหมว่าคนมันเหนื่อย เข้าใจกันหน่อยดิ โอเคผมว่ามันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ว่ะ ผมว่าไม่เหมาะนะเนี่ย ไม่เป็นไร วางไปก่อน มันไม่เหมาะกับฟอร์สดีเจเลยอะ เอาไงดีวะ ผมจะวางฟอร์สดีเจไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ดีเปล่าวะ ไม่รู้อะ โอเค เล่นไปเรื่อยๆ แล้วปล่อยให้ Toilet เข้าป้อมเราไปนะครับ วางตรงนี้แหละเนาะ น่าจะดีที่สุดแล้ว เปลี่ยนทิศทางครับ อ้าวชิบหายวางไม่ได้ เวรละกู อ้าวฟอร์ดีเจวางไม่ได้ อ้าวเล่นอะไรของกูเนี่ย โอเควางได้แล้ว ต้อง2ตัวอย่างเงี้ยต้อง2ตัว ต้องมีตัวมาเก็บตรงกลางด้วย ก็จัดไปดิครับอย่าให้เสียของ เดี๋ยวผมจะสคริปต์ยาวๆเลย ผมไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น ไหนไปดูเลือดป้อมกูหน่อยดิ โอ้ย ตัวนั่นมาแล้ว จะทำดีเจกูหลับพอ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย จะตายปะเนี่ย อย่านะ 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 อุ้ยเสียวอ่ะ และไอ้นั่นมันจะหลุดไหมนะ เฮ้ยผมเสียวอะ เอาไงดีวะทุกคน พัง โอเคไม่พัง สวย เสร็จ ไอ้หลุด หลุด มึงมาด่วนเลย ฟอสดีเจ วางอัปเกรด โอ้ วางได้เสียของมากกู โน มันหลุดมาแล้ว ไอ้คุเอ ผมจะอัพตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะวางอีกตัวหนึ่งตรง มันเปลืองตังไปเปล่าวะ เออ มันเปลืองตังแหละ ยอมรับ แต่มันช่วยไม่ได้เนาะทุกคน อัปเกรด เอ้ย อัปเกรดผิดตัว yes โอ้ อัปเกรดผิดตัว ไอ้ โอ้ จบแล้ว สัตว์ รอดได้ไงวะเนี่ย โอเค ผมขอจบคลิปนี้เลยแล้วกันนะ แม่งรู้สึกลำบากไงไม่รู้อะ ไปละ